หวัดดีสวยหน่อยจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีสวยหน่อย หวัดดีงามๆจ้าเอาไหมเอาไหมหวัดดีจ้า อ่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขคนเด้อจ้า มื้อนี้ ตอนเช้าๆมานำเสนอน้องลำไยจ้า หวัดดีสวย อันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อค่ะที่สนับสนุนน้อง ก็มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งช่วงเช้าๆแหน่ หลังจากทำความสะอาดให้น้องเสร็จก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง การเป็นอยู่ของน้อง ก็ได้อาหารอ้อยกินนั่นล่ะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าที่กดติดตามเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งให้น้องลำไยกับลีซอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ให้ประสบความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานสู่สุขคนเด้อจ้า ขอบคุณคุณพี่สมคิดเด้อค่ะ ที่สนับสนุนเขามา อันหญ้าก็ยังหาสมทบอยู่จ้า เพราะท่านใดไปมัดจำเพิ่นไว้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพี่ ขอให้ประสบความ สุขความเจริญในชีวิตครอบครัวและลูกหลานเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆที่สนับสนุนให้น้อง สิไปจอง อาหารหญ้าแปลงหนึ่งไว้จ้าที่คุยกับซุมเพิ่นไว้นั่นล่ะจ้าขอบกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าก็รอสมทบเข้ามากะ จังสิไปจ่ายเพิ่น กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี สุขุสุขคน ก็เรียนนำเสนอให้ได้รับรู้รับทราบ เฮาได้จั่งใด มีอิหยังกะ สิบอกพี่น้องนำนี้ให้รับรู้สุคนละจ้าว่าเป็นจั่งใดลำไยก็ได้ ลีซอก็ดีบ่ได้ไปถ่ายน้องลีซอเพราะน้องลีซออยู่นำทุ่งมันก็ ฝนรินๆมื้อคืนนี้ก็ฝนหมดมื้อเลยจ้าพายุเข้าเลยบ่ได้เอาน้องลำไยลงไปทุ่ง ให้เพิ่นอยู่เรือนลีซอ ก็เลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแต่เช้าๆนี่ล่ะจ้า ได้กินอ้อย โยนไปบัดใดก็หมดโยนไปบัดใดก็หมดน้องลำไยก็ได้ อ่ะเบิ่งน้องอ้วน น้องพี่คักเด้อจ้าพี่น้องเฮา นำเสนอมาให้เบิ่งมาให้รับชม กินงามกินสะอาดคือแม่ลำไยนี่แหละ ถ้ามื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกก็ สิได้ลงไปกินหญ้านำทุ่ง อยู่แต่ถ้าเบิ่งแล้วคือสิรินๆอยู่ล่ะวะนี่มันพายุมันเข้าเนาะ ถ่ายมาให้รับเบิ่งรับรู้ว่าน้องลำไย เบิ่งเด้อเพิ่นกินอ้อยแซ่บคัก เบิ่ง ยำกึบกึบพู้นเด้น้องลำไยนี่ ความสมบูรณ์ของเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเรา เบิ่ง ข้างหลังก็ท้องตึงปึกพอกินหมดมื้อเนาะ ใหญ่งามสูงปานตัวผู้เด้ลำไยนี่ ความสูงเพิ่น ปานตัวผู้ล่ะเนาะ คนจั่งหนึ่งมาคิดว่าแม่นช้างสีดอแหล้วบ่รู้ว่าเป็นตัวเมียดอก เพิ่นก็คิดว่าช้างสีดอ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่ง ยามเช้าเช้าเบิ่งลำไยไปก่อนเด้อจ้า ถ่ายนำเสนอจักหน่อยก็ สิออกไปทำบุญอยู่วัดจ้า <laughs> ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งก่อน กลัวมันเน็ตเน็ตมันสิแล่นมันก็ช้าเนาะกลัวสิ ให้แล่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมันก็เกือบเกือบชั่วโมงกว่าพู้นเดะหรือสองชั่วโมงพู้นล่ะลางเทื่อก็ได้ นี่เพิ่นไปตัดอ้อยกำลังมา ตัดอ้อยกำลังมาให้น้อง เอาไปให้รีซอร์ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้ลำไยครึ่งหนึ่ง จ้ะ ตัดแต่เช้า นี่อาหารน้องลำไยเอาไปลงให้รีซอร์แล้ว เหลือครึ่งหนึ่งก็ให้น้องลำไย นี่เด้อจ้าถ่ายให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่ง ไปตัดแต่เช้าเช้า บรรยากาศอยู่นำบ้าน อยู่นำเรือนน้องลำไยก็ดี บ่ได้เปียกฝนคือลีซอแล้วเนาะ ลีซอนอนตากฝนหมดคืนพู้นแหล้ว อีโตนหมอคือกันแต่ก็อยากให้ลำไยได้พัก เพราะน้องแก่กว่าลีซอเนาะ ลีซอกำลังเริ่มหนุ่มก็ให้เขาสู้นำฝนไปก่อน ความอุดมสมบูรณ์ของลำไยเบิ่งเด้อเด้อ เบิ่งเบิ่งคักคัก กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเฮา เอฟ ซี สุผู้สุคน ผู้ที่สนับสนุนเข้ามาให้น้องได้มีอาหารกิน ขอบคุณคุณพี่สมคิดอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ก็รองบสนับสนุนมาล่ะจ้า จั่งสิได้ไปซื้อแปลงหญ้าที่เบิ่งเขาเจ้าไว้ <laughs> กราบขอบคุณเด้อคุณพี่ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว มีความสุขความเจริญ ขอให้สิ่งดีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวคุณพี่เด้อค่ะ คุณพี่สมคิด อันก็รอพวกพี่ๆ เอฟ ซี ใจดีที่สนับสนุนเข้ามาอีกได้ครบก็สิไปจ่ายเป็นค่าหญ้าให้เพิ่นจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ มีเรื่องหยังก็สิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังโดยบ่ปิดบ่บัง และเพราะเราเป็นช้างตกงานรอหน่วยงานเพิ่นช่วยเหลือ ก็ไปถามเมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ทันมีกำหนดเปิดรับเนาะทั้งสองโครงการก็ดี โครงการคชอาณาจักรกับโครงการอันเขาเขียวนั่นล่ะจ้าที่อยู่บ้านเขาเปิดทำการอยู่ ซุมื้อนี้ก็ไปสมัครไว้แล้ว แต่เพิ่นบ่ทันมีกำหนดว่าสิรับเรามื้อใด โอ้ย ยากคัก ก็เรียนนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ล่ะจ้า หญ้าก็กำลังปลง เดี๋ยวมื้อหลังมื้อหน้าก็สิไปถ่ายหญ้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งว่ามันสูงส่ำใดเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเด้อสุผู้สุคนที่สนับสนุนให้น้องมีอาหารได้กิน กราบขอบคุณหลายๆจากใจคนเลี้ยงช้างก็บ่มีหยังสิตอบแทนล่ะค่ะ มีแต่คำว่าขอบคุณจากอกจากใจนี่ล่ะจ้า ถ่ายรูปมาให้เบิ่งว่าน้องได้กินเป็นจั่งใดเขาก็มีความสุขแหล้วเนาะกับการได้กินได้อยู่ลำไยก็ดีก็ได้ มื้อนี้ก็คือสิยุติถ่ายลำไยไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า มื้อหน้าก็สิถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมใหม่กราบสวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ หวัดดีจ้า